ดีอะโกร พลัสใช้ได้ผลจริงปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยขอให้ได้ฉีดออกไปโตหมดเลยนี่คือนวัตกรรมนะครับ ดีอะโก พลัสนะครับก็เป็นอาหารเสริมพืชที่บอกได้เลยว่าพอใช้แล้วอ่ะอ่ามันเห็นผลจริงนะครับแล้วก็ทุกๆคนเอาไปใช้ก็เห็นผลจริงนะครับก็คือใช้ได้กับพืชทุกชนิดแล้วมันก็เติบโตแบบอย่างรวดเร็วเลย ใช้ง่ายนะครับมันใช้ง่ายเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับสินค้าเรื่องการเกษตรเนี่ยนะครับมาหลากหลายยี่ห้อนะครับหลากหลายแบบนะครับมีทั้งแบบน้ำแบบเม็ดแบบผงแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมบอกได้เลยดีอะโก พลัสเนี่ยเป็นแบบผงเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งน้ำหนักเบานะครับอย่างที่สองเลยคือใช้ได้ผลจริงแล้วก็ปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบางตัวนะครับมันจะมีเคมีนะครับผสมอยู่แต่ดีอะโก พลัสเนี่ยเป็นแบบชีวภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นปลอดภัยทั้งพืชทั้งคนทั้งสัตว์นะครับปลอดภัยทั้งหมดเลยนะครับบางยี่ห้อเนี่ยมันมีเคมีปนเวลาใช้ต้องระวังนะครับใช้เยอะเกินไปใช้หนาเกินไปนะครับใช้บ่อยเกินไปเนี่ยมันจะมีผลต่อพืชที่ใช้คือปากใบมันจะไหม้บ้างหรือมันจะมีผลอะไรอย่างนี้บ้างก็คือมันจะใช้ยากอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พอเกษตรกรเอาไปใช้เนี่ยบางทีก็ไม่ได้ผลนะแต่พอเป็นดีอะโก พลัสเนี่ยนะครับมันใช้ง่ายครับเพราะว่ามันเป็นชีวภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใช้เยอะก็ได้ใช้ฉีดบางก็ได้ฉีดหนาก็ได้เดินเร็วก็ได้เดินช้าก็ได้นะครับขอให้ได้ฉีดออกไปโตหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสุดยอดมากนี่คือนวัตกรรมนะครับนะครับที่ผู้ผลิตของเรานะครับได้รางวัลเหรียญทองนะครับระดับโลกมาจากเจนีวาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วด้วยราคาด้วยน้ำหนักแล้วโอ้โหไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยครับ